ครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้มานำเสนอนี่KUBOTA B1200 คุ้มๆเลยคันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาก่อนเลย145,000นะครับ145,000อุปกรณ์4อย่างเลยนะ ฟังไม่ผิดอุปกรณ์4อย่างครบๆคุ้มๆนะครับ ตัวนี้เป็นKUBOTA B1200 เครื่องยนต์3สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ซื้อเก่าญี่ปุ่นมายังไม่ทันได้ใช้เลยมีใบดันหน้าที่ติดตั้งไปใหม่ นะครับใบดันหน้าใหม่เลย ผ่านให้ผ่าน3ใหม่ๆเลยหางตัดหญ้าใหม่ แล้วก็โรตารี่ใหม่ มาชมชิ้นแรกกันเลย ผานเป็นผาน3ใบ16นะครับของใหม่เลย โรตารี่ก็เป็นโรตารี่เก่าญี่ปุ่นนะครับติดตัวรถมาทำสีไปแล้วนะครับทำสีไปแล้ว หางตัดหญ้าเหมือนเดิม ตัวหนานะครับตัวหนา80เซนติเมตร มียอยให้มีสลิปให้มีสลิปคลัตช์ให้นะครับ แล้วก็แขนใส่ตัวหนาไปแล้วใส่ตัวหนา นี่ปรับข้างได้ บันไดลิงนะครับบันไดลิงตัวนี้ อัดน็อตไปใหม่ทำไปใหม่แปะไปใหม่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับรับประกันให้เหมือนเดิม ซื้อที่ผมนุรถไถมือสองนี่ไม่ต้องกลัวนะครับมีประกันให้145,000อุปกรณ์4ชิ้นไม่แพงนะครับราคานี้ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้รถเนี่ยเป็นเครื่องยนต์3สูบแล้ว นะครับจาก B1200 เดินวนดูรอบๆได้เลย รถสภาพก็ประมาณนี้นะครับ มีหลังคาให้เรียบร้อย ครบๆพร้อมใช้งานอะ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ใบดันก็ประมาณนี้ ตัว แต่ใบดันชอบอย่างเดียวเลยกระบอกใหญ่ แข็งแรงทนทานแค่นั้นแหละ ใบดันมันก็จะเป็นอันนี้ คือรถคันนี้ต้องบอกกันว่า ลูกค้าเอามาเทิร์นรถผมไปนะครับเขาก็เลยขายคันนี้มาซื้อไปยังไม่ทันได้ใช้เลยนี่ดูปากใบดันดิ ซื้อไปยังไม่ทันได้ใช้เลยมาเห็นงานเราแล้วก็โอเคชอบ คันนี้ผมซื้อมาผมก็ได้มา ปรับปรุงหลายอย่างนะครับเก็บสภาพปรับสภาพไปแล้วก็เนี่ยแปลงพวกระบบแขนหลัง ทำให้ใหม่ให้มันแข็งแรงกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เก็บรายละเอียดใหม่หลายๆอย่าง โอเคฝากกันไว้ด้วย สำหรับKUBOTAคันนี้ไม่รู้จะอธิบายอะไรเพิ่มละคือใครที่หาไปใช้งานตัดหญ้าในสวนนะครับไถ ไปพรวนดินปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างครบเลยสำหรับคันนี้นะ145,000ก็ไม่แพงนะครับ โอเคประมาณนี้ก็คร่าวๆ ก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรนะครับเพราะของแถมมันแน่นจริงๆคันนี้ 0822388443 นะครับเบอร์นี้ติดต่อง่ายนะครับมาดูรถที่ร้านได้เลยร้านอยู่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โอเคเนี่ยพาเดินวนดูรอบๆรถก่อนอีกสักครั้งแต่ก็จะปิดคลิปละ ผานก็เป็นผานใหม่ๆเลยนะ เอา เดินขวางกล้องอีกเอา คือครบอะไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว เติมน้ำมันใช้ได้เลย หลังคามีไปครบ นี่แขนแล้วก็แปลงใส่ตัวใหญ่ๆหนาๆให้เลย แขนเนี่ยผมรับประกันเลย รับประกันยันลูกบวชอะ โรตารี่ก็มีให้ครบนะครับ ใบเบยครบหมด ผานก็ใหม่ๆเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ฝากกันไว้ด้วยนุรถไถมือสอง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ